สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อคนที่เรานึกถึง เขาคิดยังไงกับเรา มีให้เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ ใบแรกไพ่ใบนี้นะ กองที่หนึ่ง กองที่สองจะเป็นไพ่ใบนี้นะคะ กองที่สาม กองสุดท้ายจะเป็นไพ่ใบนี้ สามารถเลือกจากหน้าไพ่หรือ time stamp ข้างล่างได้เลยนะ มันอยู่ใน description เนาะ โอเคค่ะ ถ้าเลือกไพ่ได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลย คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ โดดเด่นในคนที่เกิดวันอังคาร ช่วงนี้มีปัญหาติดขัดกันเรื่องการสื่อสารหรือเปล่า คนนึงอยากอธิบาย อีกคนนึงไม่สนใจที่อยากจะฟัง เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ถ้าไม่เพิ่งทะเลาะกันมาก่อน ก็มีอุปสรรค มีความขัดแย้งเยอะมากในความสัมพันธ์ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เช็คพลังงานความสัมพันธ์ของกองที่หนึ่งก่อนนะคะ หนึ่งไม้ค่ะ สิบ ถ้วย เอ่อ Queen of Pentacles เก้าเหรียญ เป็นแฟนกันแล้วหรอ หรือว่าเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือใครมีครอบครัวมาก่อน แต่เน้นไปที่คนที่มีความสัมพันธ์เป็นแฟนกันแล้ว เป็นแบบมี connection เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่แบบชัดเจนกันแล้วอะ แล้วก็ยังมีการสื่อสารที่ connect อยู่ตลอดเวลา ที่ไม่ใช่อะไรที่แบบไม่ค่อยคุยมาใหม่หายอะ แต่สำหรับเป็น Justice เอ่อ สองเหรียญ Justice มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขเก้า เลขสิบ ในวันเกิดนะคะ ลัคนาราศีตุล ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ตุล ความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ได้เป็นครอบครัวหรือไม่ได้มีความเป็น Family เป็น เอ่อ อะไรที่แฮปปี้มีความสุขกันมาก่อนน่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ต้องการความชัดเจน ต้องการสถานะที่ชัดเจน เจอปุ๊บได้ปั๊บ เจอกันจากเรื่องการงานก็ได้ เจอแล้วความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นไวมากๆทุกอย่างเหมือนแบบ เหมือนไฟลามทุ่งอ่ะ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่ง เอ่อ คนรอบตัวค่อนข้างแฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้ มีความสุขมากๆ ใครในที่นี้ค่อนข้างที่จะชอบอยู่ติดกับที่หาเงินเก่ง ถ้าเป็นแฟนแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีเลย ยังต้องทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองคนเดียว แต่ไอ้คำว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีเนี่ย ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะพาเราเข้าครอบครัวหรือเปล่า พาเราเข้าสังคม พาเราไปเจอที่บ้าน พาเราเปิดตัวถึงไม่ได้เปิดก็มองว่าไม่ได้ปิดให้ความสบายใจกับเรา ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันก็มีความรู้สึกเหมือนฟีลแฟน ทำไมถึงคอยประคับประคองไว้ในความสัมพันธ์ขนาดนี้ แต่ไม่ให้สถานะ ทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลย เหมือนให้ความหวังเลย ดูห่วงใย ดูคอยคิดถึง ดูคอยให้เงินใช้ก็ได้อะ บางคนไม่ได้ให้เงินใช้แต่ว่าซื้อของให้ เราว่าผู้หญิงมันไม่ได้ถึงขั้นเปย์ แต่เรามองว่าผู้หญิงในที่นี้มีเงินมากกว่านะ หาเงินเก่งมากกว่า แล้วก็ดูเป็นคนที่เป็น material girl อะ เป็นฟีลแบบของอะไรที่มันเป็นตามเทรนด์ตามสมัยของของอะไรที่ชอบก็คือซื้อหมดเลยอะไรเงี้ยอะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่หนึ่งกับเขาที่กองที่หนึ่งนึกถึงนะคะ ธนู กันค่ะ คนเกิดวันพฤหัส แล้วก็ลัคนาราศีพฤษภกุมค่ะ เปิดเกินหรือเปล่า <laughs> ไม่เกิน อ่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ กองที่หนึ่ง คนที่กองที่หนึ่งนึกถึงเนี่ย เขาคิดยังไงกับกองที่หนึ่งอยู่ณตอนนี้เนาะ เขามีความคิดยังไงกับเรา กองที่หนึ่ง Temperance เขาคิดยังไงกับเราอยู่ Judgment โอเค The Moon เก้าไม้ แล้วก็ห้าเหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็นหนึ่งไม้อะกองที่หนึ่งเขาอ่ะมีความคิดว่าตัวเขาเองยังอยากที่จะไปต่อนะ ยังอยากที่จะปรับความเข้าใจกัน แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมว่าปรับคนละครึ่ง ไม่ใช่ตัวเขาเองปรับอยู่คนเดียว อยากให้เขาเป็นแบบไหนเธอเองก็ต้องเป็นแบบนั้นกับเขาสิ เขาตั้งใจว่าจะเปิดใจพูดคุยกับเราว่าตัวเขาเองต้องการแบบไหนต้องการอะไรอยากได้อะไรบ้าง ตัวเราเองก็ควรจะเปิดใจพูดคุยกับเขาไม่ใช่การเอาชนะกันจนแบบล้มตายกันไปข้างหนึ่งคือการเถียงหรือการพูดคุยกันมันจะต้องจะต้องมีเหตุผลแล้วเราเชื่อว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่อนข้างที่จะมีเหตุผล เออเขามีแผนว่าจะ take action ทำกิจกรรมหรือชวนกองที่หนึ่งไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วตัวเขาเองค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากกับความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าภายนอกเขาดูนิ่ง ภายนอกเขาดูไม่อะไรแต่ลึกๆภายในใจแล้วเขาค่อนข้างที่จะกังวล คิดหลายสิ่งหลายอย่างเลยกับความสัมพันธ์นี้ยังอยากไปต่อกลัวว่าจะถูกพูดถึงนินทากลัวว่าจะ โดนกล่าวถึงไม่ดีหรือกลัวว่าจะถูกเราว่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งหนึ่งที่เขาคิดกับความสัมพันธ์นี้เขาคือกำลังปกป้องความรู้สึก และ เอ่อเขาอาจจะไม่ได้ปกป้องความรู้สึกเราหรือเขาแต่เขากำลังปกป้องความสัมพันธ์ บางทีการทะเลาะกันแล้วเขาเงียบเขาถอยไปเขาไม่พูด มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากพูดเลย เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาพูดเลยเราพูด เราพูดอยู่แล้วเขาพูดเลย การพูดกันของคนทั้งสองคนอ่ะมันจะเป็นตุ้ม <laughs> มันจะคือการระเบิด เขาเลยเลือกที่จะเงียบและเลี่ยงหรือเปล่า เพื่อที่จะปกป้องให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้ไปต่ออยู่ แต่ณวันนี้สิ่งที่เขาคิดคือเขาก็ยังไม่ได้อยากไปจากความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ได้อยากทิ้ง เขายังเสียดาย เขายังอยากอยู่ต่อ แต่อย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เห็นภาพในอนาคต อย่าทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองยิ่งอยู่ยิ่งหดหู่ ยิ่งอยู่ความสัมพันธ์นี้ยิ่งเหมือนอยู่สนามรบ เขาเหนื่อยมากๆ ตัวเขาเองพยายามเยียวยาตัวเอง พยายามที่แบบอยากจะไปต่อ พยายามที่จะแบบปลอบใจตัวเองรักษาแผลใจตัวเองทุกคำพูดทุกการกระทำที่มันเสียความรู้สึก ถ้าเราบอกว่าเราเสียความรู้สึกเหมือนกัน อ่ะ อันนั้นมันเป็น part ความคิดของเรา แต่เนี้ยเรากำลังถามว่าเขาคิดยังไงกับเราอยู่ เออ คนที่เรานึกถึงเขาคิดยังไงกับเราอยู่ เขาก็บอกว่าเขาเสียความรู้สึก เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่ตัวเขาเองก็ยังอยากปรับความเข้าใจ เขาก็ยังอยากให้มันไปต่ออยู่ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ ก็ ประนีประนอมกับเขาหน่อยนะคะ ยอมกับเขาหน่อยในบางเรื่องเนาะ เพราะเขาเองเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาถอยแล้ว โอเคค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราคิดเยอะคิดมาก เขาก็คิดมากไม่ต่างจากเรา สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกกองที่สองไพ่ใบนี้นะคะ โดดเด่นในคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่มีความคิดเยอะคิดมาก คนที่อ่าบางคู่บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่อง third party รักสามเศร้ารักหลายคนมีความเครียด อมทุกข์กับเรื่องความสัมพันธ์กังวลไม่สามารถปัดความกังวลนี้ออกไปจากความสัมพันธ์ได้ อยู่ตรงทางเลือกที่จะต้องเลือกว่าไปซ้ายไปขวา หรือว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ หรือจะเอายังไงต่อกับตัวบุคคล ซึ่งเลือกไม่ได้ เออ มันมีความแบบอึมครึมเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สองกับเขาที่กองที่สองนึกถึงนะคะ Judgment หนึ่งเหรียญ หกดาบ หกไม้ Magician เอ่อ ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบ โดดเด่นในคนที่มีเลขหกในวันเกิดนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งในวันเกิด คนเกิดวันพุธได้ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ อืม ก็ยังย้ำเป็นหนึ่งกับหกเนาะ โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องเจอกันอยู่แล้ว มันเป็นไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม ยังไงก็จะต้องเข้ามาได้รู้จักกัน เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ตัวเราเองรู้ดีว่ามันเริ่มต้นได้ยากมาก มันมีอุปสรรค มันมีปัญหา แต่เราก็เลือกที่จะไปต่อทั้งๆที่รู้ว่ามันมีอุปสรรค เราอยากฝ่าฟันอุปสรรคนั้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ เราเชื่อว่าเราเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้ได้ อุปสรรคมันก็แค่จิบๆ เรารู้ว่าก้าวแรกที่เราอยากจะทำความรู้จักเขา ก้าวแรกที่เราอยากจะไปต่อกับเขา มันมีอุปสรรคเต็มไปหมดเลย กองที่สองรู้แต่ก็เลือกที่จะแบบยังไงอะ next ไปต่อ ยังไงก็จะเอา เอ่อ กองเนี้ยมันเกิดขึ้นด้วยความแบบไม่ได้ตั้งใจ ก็ถึงบอกไงว่าไม่ว่าจะอยู่กันในรูปแบบไหน ยังไงก็ต้องได้ทำความรู้จักกัน เราอาจจะไม่ได้แพลนว่าจะได้รู้จักเขา ได้ทำความรู้จัก ได้สานสัมพันธ์ ทำธุรกิจ หรือทำอะไรร่วมกับเขา แต่อยู่ๆมันก็ได้ทำ เอ่อ แล้วทีเนี้ยความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สองมันไปต่อในรูปแบบที่มีปัญหานะคะ ต่างคนต่างรู้ว่ามันมีปัญหาในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังเลือกที่จะไปต่อกัน โดยที่แบบ เอ่อ ไม่ได้แก้ไข มีคนนึงที่พยายามไปต่ออยู่คนเดียว โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนการไปต่อแบบ เราอะรู้สึกว่ามันได้การคอมมิตในความสัมพันธ์นี้และไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง มันมีความสุข มันได้มีความรู้สึกว่าได้ชัยชนะจากความสัมพันธ์นี้แล้ว บางคนอาจจะได้สถานะเลย บางคนอาจจะไม่ได้ แต่ก็รู้สึกว่าฝ่าทุกด่านแล้วอะ ได้ทุกอย่างที่ต้องการและสำเร็จในหลายๆหลายๆอย่าง แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้นด้วยเหตุผลและจบลงด้วยเหตุผลนะคะ มีการพูดคุยกัน มีการเจรจา มีการเข้าใจกัน ไม่มีความงี่เง่างอแง ไม่มีเลย อ่ะเดี๋ยวขอเช็ค เอ่อ ลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สองกับเขาที่กองที่สองนึกถึงแล้วกัน ในนี้มีคนชอบเอาชนะ มีคนพูดเก่งเจรจาเก่ง มีคนเด่นในเรื่องเซนส์สัญชาตญาณ มีคนที่จะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจาการประสานประสานงานหรือโฆษณา อืม ภาษาได้ค่ะ ลัคนาราศีพิจิก กุม คนเกิดวันพฤหัสนะคะ กันค่ะ แล้วก็คนเกิดวันอังคารค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ากองที่สอง คนที่กองที่สองนึกถึงเนี่ย เขาคิดยังไงกับคนที่เลือกกองที่สอง เออมันมีการอยู่ๆก็เงียบหายกันไปหรือเปล่า หรือว่ามีการพูดจาแทงใจดำกัน ตัวเขาน่าจะเริ่มพูดจาไม่ดีหรือทำอะไรที่ไร้มารยาทใส่เราเพียงเพราะว่าปกป้องความรู้สึกของตัวเอง ไม่อยากให้ตัวเองเจ็บ ไม่อยากให้ตัวเองเสียความรู้สึกแล้วมีไหม ขอดูหน่อยว่าเขาที่กองที่สองนึกถึงเขาคิดยังไงกับกองที่สองอยู่ เออ The Lover The Chariot สองเหรียญ สามเหรียญค่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ และสำหรับเป็นสี่ถ้วย โอเค เขาก็คิดว่า เอาจริงๆ อันดับแรกไม่ว่าจะอยู่ในสถานะสถานะไหนมันมีความรักความรู้สึกดี ถ้าเป็นเพื่อนพี่น้องกันเขาเองก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเราเขาอยากเป็น เออ ใช้คำว่าอยากเป็น แล้วก็ถ้าเป็นใน status คนรักคนเก่าคนใหม่หรือคนที่คุยกันอยู่นะวันนี้เขาก็ยังมีความรู้สึกตกอยู่ในห้วงความรักความรู้สึกดี ต่อให้เขาจะทำหน้าเหมือนเบื่อหรือทำตัวเหมือนเบื่อก็ตามอ่ะ มันก็ยังมีความรู้สึกว่ายังมีการให้และรับที่เท่ากันแฟร์ๆอย่างเช่นถ้าตัวเราไม่สนใจเขาแล้วเขาก็จะ feedback กลับด้วยกันแบบไม่สนใจเหมือนกันแฟร์ๆเอ่อความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สองตัวเขาเองคิดยังไงกับเราเขาคิดว่านะตอนนี้ตัวกองที่สองเองอยู่ในพื้นที่ตัวเองไม่อยากคุยกับเขาแล้วแน่เลยหมดรักเขาเราแน่เลยไม่เอาเขาแล้วแน่เลยมีความรู้สึกเหมือนว่า เอ่อยังรักอยู่ฉันว่ากองที่สองก็ยังรักฉันอยู่ยังรู้สึกดีกับฉันอยู่เพียงแค่ช่วงเนี้ยตัวฉันกับกองที่สองอะอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้พูดได้จากันไม่ค่อยได้เจเจรจาไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่มันก็เลยดูมีความต่างมากขึ้นแต่เชื่อฉันเถอะเออเขาคิดอย่างนี้ เขาเองอะก็ยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์ไว้เหมือนกองที่สองนั่นแหละกองที่สองก็ไม่ได้ลืมเขาหรอกเออ ก็ยังมีเขาอยู่ในใจเขาคิดว่ากองกองที่สองยังรู้สึกดีกับเขาคือทุกอย่างของกองที่สองมันเป็นอะไรที่แบบเท่ากัน แล้วความคิดของเขามันเป็นความรู้สึกที่ เขาคิดว่าเขายังไงกองที่สองก็จะต้องเหมือนกันกับเขาอย่างนั้น ก็ถึงบอกว่าเท่ากัน เอ่อตัวเขาเองอะคิดว่าเขาอะยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะเขายังอยากประคับประคองถ้ามีโอกาสเขาอยากจะเดินทางมาหากันเลยด้วยซ้ำอยากจะพูดคุยกันอยากจะทำกิจกรรมอะไรที่ชอบด้วยกันแต่ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเมื่อไหร่ที่อยู่ด้วยกันบางครั้งมันก็มีความสุขแต่บางครั้งมันก็เหนื่อยอ่ะมันก็เหมือนผ่านสนามรบมันรู้สึกแบบ โอ๊ยแทนที่จะคำตอบมันคือการมีความสุขแต่คำตอบของการมาอยู่กับกองที่สองอะมันเหมือนดีนะมีมีความสุขนะแต่ผลลัพธ์มันออกมาในแง่ที่แบบเป็นไปไม่ได้หรือรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบ ไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนในช่วงแรกเริ่มอันนี้คือความคิดเขาที่คิดกับเราแต่ตัวเขาเองก็คิดว่าคนที่เลือกกองที่สองอะค่อนข้างที่จะมีคุณค่าในสายตาเขา เขาเองก็ยังอยากทนุถนอมไว้ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ตัวเขาเองก็ยังอยากเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เอ่อต่อให้วันเวลาห่างกันไปเท่าไหร่หรือว่าต่อให้ห่างกันในระยะทางมากแค่ไหนสุดท้ายก็ยังอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมยังอยากกลับมาเป็นเพื่อนพี่น้องกับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครที่มี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะคนที่เลือกกองที่สามไพ่ใบนี้นะคะโดดเด่นในคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันพฤหัสแล้วก็มีความเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่ดูแลเด็กเอออาจจะอายุต่างกันเยอะมากก็ได้แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยมีความรู้สึกว่าผู้หญิงค่อนข้างที่จะตกเป็นรองผู้ชาย ค่อนข้างที่จะต้องยอมต้องคอยดูแลต้องคอยเอาใจใส่เขามันไม่ได้มีการบังคับแต่ตัวเราเองอะอยู่ๆก็เป็นแบบนั้นไปเองหรือน้อยคนนักที่จะเลือกกองที่สามแล้วมีความรู้สึกว่าผู้ชายเป็นเสาหลักตัวเองสบายมากเลยความลำบากใจความเหนื่อยใจไปอยู่ที่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเป็น แอล จี บี ที คิว ก็อยู่ที่ว่า position เราเป็น ผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคือ อาจจะจะพูดว่าไงดีอะ ไม่ได้แบ่งเพศอะแต่ว่าก็ลองดูแล้วกันว่าเราอยู่ในซ้ายหรือขวานะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สามกับเขาที่กองที่สามนึกถึงนะคะ เจ็ดเหรียญ Empress ค่ะ The Tower โอเค King of Pentacles แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะได้สำหรับเป็นเก้าไม้มีคนเกิดวันศุกร์มีเลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็ เอ่อธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ อืมธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้ เออความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้านี้มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยจุดที่อยู่ไม่มีความสุขเลยแต่จะไปต่อก็ไม่เห็นโอกาสไม่เห็นภาพว่าจะไปต่อในทิศทางไหนไม่รู้ว่าจะเอายังไงมีความรู้สึกว่า อยากทิ้งอยากเทเหลือเกินแต่ก็ทำไม่ได้เพราะตัวเราเองก็รู้สึกว่า ทุ่มทุนกับความสัมพันธ์นี้ไปเยอะมากๆ ทุ่มเทมากๆ เอ่อ ตั้งใจมากๆกับความสัมพันธ์นี้รอคอยผลตอบรับ รอคอยผลลัพธ์ รอคอย กำไรจากความสัมพันธ์นี้ว่าแบบลงทุนแล้วฉันต้องได้กำไรสิ ตัวกองที่สามเองถ้าเป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะดูแลเขาดีมากๆ ไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของกินของใช้ที่อยู่เลย เราโอ้โหใส่ใจดูแลทุกอย่างอยากให้ทุกอย่างมันก้าวหน้าเติบโตไปในอนาคต ทีเนี้ย ตัวเขาเองอะก็อยากให้ความสัมพันธ์เติบโตหรือเปล่า แต่ตัวเขาไม่สามารถสม่ำเสมอได้ ตัวเขาไม่สามารถดีได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเขาก็ดี บางครั้งเขาก็สร้างความเหนื่อยใจให้กับเรา แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นหรือยัง เออ มันเป็นเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปัญหาการมีปากเสียง แล้วก็เลยแยกย้ายกันอยู่ บางคู่บางคนมีลูกด้วยกันแล้วนะ เอ่อ ตัวเขาเองผู้ชายเนี่ยค่อนข้างหาเงินเก่ง เปย์ไหมหรอ ก็คิดว่าให้ตามสมควร แต่ตัวเขาเก่งในเรื่องการหาเงิน การสร้างมูลค่าในการเงินนะคะ อืม เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่สามกับเขาที่กองที่สามนึกถึงนะคะ เมถุนค่ะ พฤษภค่ะ เอ่อ วันอังคาร แล้วก็ลัคนาราศีธนูนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ โอเค ถามถึงใครนึกถึงหน้าคนนั้นนะคะ กองที่สาม อืม ยังไงก็จะต้องวนกลับมาเจอกันค่ะ ต่อให้ตัวเขาเป็นอิสระมากแค่ไหน หรือควบคุมไม่ได้มากแค่ไหน ความสัมพันธ์ณวันนี้มันเป็นยังไง สุดท้ายก็ยังจะต้องวนกลับมาเจอกัน โอเค คนที่เลือกกองที่สาม คนที่กองที่สามนึกถึงเขาคิดยังไงกับคนที่เลือกกองที่สาม ให้ไพ่บอกนะ Justice High Priestess อืม The Fool Nine of Cups Judgment ค่ะ โอเค ถ้าสำหรับเป็น Queen of Wands ตัวเราเองอยากให้เขาเอาใจใส่เหรอ อยากให้เขาแบบหันมาโฟกัสที่เราหันมาสนใจเราหันมาดูแลเรา ตัวเขาเองนะ สิ่งที่ที่เขาคิดกับเรา เขารู้สึกว่าณวันนี้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันแฟร์ มันเป็นความยุติธรรมที่สุดของเรากับเขาแล้ว ตัวเขาเองยุ่งงาน งานเขาหนักมากๆ เขาไม่มีเวลาให้กับในเรื่องความรักหรือความสัมพันธ์ ตัวเขาเองจะต้องโฟกัสที่เรื่องการงาน สิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่เราถอยสถานะกัน หรือว่าที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เขามีความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเพราะมันจะได้มีความยุติธรรมกับเธอไง คนที่เลือกกองที่สาม เขาคิดอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาดูเธอไม่ออกกองที่สามว่าเธอจะเอายังไง ว่าเธอรู้สึกยังไง ตัวเธอเองค่อนข้างที่จะลึกลับน่าค้นหา บางความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วตัวเขาเองก็คิดว่ามันเป็นอย่างนี้ดีแล้ว มันดีกับเราทั้งคู่ มันเหมาะกับเราทั้งคู่แล้วที่มันไม่ชัดเจน ที่มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกเปิดเผย หรือ ไม่มีสถานะฟันธงสักที จริงๆเขาเป็นคนแฟร์มากเลยนะ แต่ถ้ามันไม่มีอะไรชัดเจน เขาก็บอกว่าเขาคิดมาดีแล้ว เออ แล้วก็ตัวเขาเองคิดว่าเขาจะให้อิสระกับคนที่เลือกกองที่สาม อยากทำอะไรทำเลย อยากลองเรียนรู้กับคนใหม่ทำเลย อยาก คืออยากเป็นยังไงเป็นเลย ตัวเขาเองก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างให้อิสระกันเนาะ ตัวเราเองไม่ต้องมานั่งควบคุมกัน หรือไม่ ไม่ต้องมานั่งแบบตีกรอบใส่กัน เขาคิดว่าเขาอยากให้กองที่สามได้ลองทำอะไรตามใจตัวเองสักที ได้ลองออกผจญภัย ได้ลองไปเที่ยว ได้ลองไปเจอคนใหม่ๆ ได้ลองไปเที่ยวไปกินไปดื่ม หรือไปทำอะไรแบบที่เขาทำ กองที่สามจะได้รู้ว่าโลกมันไม่ได้แค่ มันไม่ได้มีแค่เขานะโลกใบเนี้ย เธอจะได้ไม่ต้องมานั่งรอให้เขามาเอาใจใส่ เออ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะ แล้วตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไร เขาอะไม่ได้คิด ไม่ได้มีความคิดหรือไม่ได้มีอะไรในใจกับคนที่เลือกกองที่สามแล้ว เพราะทุกสิ่งที่เขาเคยคิดหรือที่มันอยู่ในใจอะ เขาได้พูด เขาได้เป่าประกาศไปให้กองที่สามรับรู้แล้ว ฉะนั้นทุกสิ่งที่เขาพูดมาคือความจริง ที่เขาต้องการจะสื่อสารมานั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากให้เราทำจริงๆ ความคิดเขาอะไรที่มันอยู่ในหัวเขามันถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดให้กองที่สามได้รับรู้ไปแล้ว โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ